ดีพ่อแม่พี่น้องในยามเช้าของเดือนมีนาคม ใกล้ๆ อีสิ้นเดือนมีนาคมแล้ว วันนี้มาอัปโหลดให้ดูการเก็บผลผลิตมะเขือ ตั้งแต่นู้น ตั้งแต่ 2-3 เดือนแล้วนะ ก็ยังบ่วาย เป็นเพราะสูตรฮอร์โมนของยายน้อยเนาะแม่ <laughs> สูตรฮอร์โมน
ขี้เหมือนสิ ฉันก็ไปขี้เหมือนห้องสิ
เป็นเงยให้ดก คือว่าซีดไปแล้วก็ มันก็ว่ามันฮอร์โมนก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ใส่ปุ๋ยเนาะ แม่เจ้าใส่ปุ๋ยยัง
เอ้า ต้นแก่มาก็ต้อง
ถ้าต้น
ใส่ปุ๋ย สูตร 46 กับ 15 ผสมกัน
เห็นบ่ครับ เวลาถั่วปลูกนานๆ แล้วต้นแก่มา
มันแตกยอด
ใส่ปุ๋ยหยังก็สูตร 46 ของอะหยัง
46 ยูเรียหั่นนะ
46 ของปุ๋ยยูเรีย กับสูตร 15 เสมอของกระต่าย ผสมกัน เมื่อเฮาเก็บมะเขือ มันบ่แม่นมะเขือสาวเนาะ มันโดนเติบแล้วเนาะ
แบบว่าให้มันแตกยอด
เก็บ หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใด พอดีพอดีครับ เราเก็บมื้อนี้นะ ไอ้ที่มื้อนี้มาอัปโหลดให้ดูก็คือการเก็บผลผลิต แล้วก็มาบอกว่าต้นมะเขือที่เราปลูกมาโดนนะครับ เนี่ย ปลูกมาโดนแล้วใบมันก็อีออก เนี่ย ออกเมา ออกหยิกแด ออกเหลืองแด แต่ว่าดอกมันยังออกอยู่เสมอนะครับ นะ มันก็มีเกี่ยวกับการฉีดยาฮอร์โมนนะครับ หันแม่ก็ฉีดยาฮอร์โมนหยังก็ฮอร์โมนไข่ติ ฮอร์โมนไข่ ฉีดยาฮอร์โมนไข่ แล้วก็มาใส่ปุ๋ย ที่สำคัญคือต้นมันแก่แล้วเนาะ ต้นมะเขือมันแก่แล้วก็ต้องบำรุงราก บำรุงเร่งดอกมันก็คือใส่ปุ๋ยสูตร 46 บ่
46 กับ 15
46 ยูเรียกับสูตร 15 เสมอของกระต่าย นี่คือต้นมันแก่เราบำรุง และผลที่ได้ก็คือ มันกะสิออกลูกดกสังลังนี่ครับผม เนี่ย ออกดอกออกดก เนี่ย นี่ให้ดูเลย ให้ดูเลย ผมเก็บไป เนี่ย ผมก็มาเลือกเก็บอัน อึ๊บ เนี่ย มาเลือกเก็บอันที่ว่ามันใหญ่ๆ สีหามแด่นะ เก็บเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ออกดกนะครับผมนะ นี่มาถ่ายให้ดูเนี่ย เนี่ย ดอกสังลังเหรอวะ นะ อันนี้บอกต่อๆ กันไป สำหรับต้นมะเขือที่มันแก่ มันสุก มันโทรมแล้ว มันยังบ่ถึงเวลามันตายนะครับ ผลผลิตของมะเขือนั้นอายุยืนนะครับ ประมาณ 6 เดือนนะ เต็มที่นะ ดีบ่ดีมันสามารถบำรุงได้ให้เก็บไปยืดยาวได้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับผม เนาะ พุ้นนะนะครับ เป็นปีพุ้นนะ คันแม่ว่านะ เนี่ย เห็นบ่ครับ เก็บไปได้ยืดยาวเป็นปีพุ้นนะ <coughs> ก็เลยเมื่อวานนี้ก็หดน้ำเนาะ เนี่ย ดินเปียกๆ ซุ่มๆ เนี่ยนะ มื้อนี้ก็มาอัปโหลดให้ดูนะครับว่าการที่ต้นมะเขือของเฮานะครับ ที่ว่าเราบ่ได้ปลูกตั้งแต่เป็นสาวๆ มันก็ออกดกเลยเนาะ บ่ค่อยได้บำรุงปานใด แต่ว่าเวลายามแก่ๆ มาแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนปุ๋ย เปลี่ยนปุ๋ยแล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมน เปลี่ยนปุ๋ย เปลี่ยนตัวปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใหม่ บำรุงรากเนี่ยครับ ผลมันที่ได้ ต้นมันแก่ แต่มันก็ออกดกสังลังเหมือนกับซ้อนสาวใหม่ๆ แล้วก็มีลูกให้เราเก็บตลอดนะครับเนี่ย แล้วก็หมากกะสิใสนะครับผมนะ เก็บมื้อนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดถ่ายมาให้ดูผมนะครับนะ นานๆ ทีเนาะ โอ้ ก็ลงคลิปไป ลงคลิปไปหลายเทื่อแล้ว แต่แต่ละคลิปนี้ก็พิจารณา มันมีประโยชน์ต่างกันเนาะ นำมาเสนอ คลิปนี้ก็มาเสนอการวิธีว่าต้นมะเขือที่เราปลูกมาโดนแล้วมันแก่แล้ว มันบ่ค่อยออกดอก บ่ค่อยออกลูกแล้ว อย่าฟ้าวไปตัดไปหั่นมัน อย่าตัดถิ่มนะครับ บำรุง ลองบำรุงตามที่ผมว่านี้ ตามที่ผมว่านี้ บำรุงมัน แล้วก็รอดูสักพักนะครับ นะ ตามที่ผมบอกให้ใส่ปุ๋ยกับฉีดฮอร์โมนนี้ แล้วก็ให้น้ำมันอิ่มๆ เนี่ยดูดิครับผม นะ ผลที่ได้มันก็นี่แหละครับ เอาเต็มลงไปเฮกถิ่มก่อน <laughs> เว้นไปเฮกไว้ก่อน <laughs> นะครับ ช่วงนี้ยามเช้านะครับ ประมาณ 2 โมงกว่าๆ เก็บสวยได้เนาะ บ่ได้เก็บ เพราะว่าปลูกบ่หลาย ปลูกน้อยเดียว ปลูกหลายก็ตื่นมาประมาณตี 5 แล้วนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ยังเก็บบ่หมดยาครับผม เก็บบ่หมดยา เดี๋ยวฮะ อึ๊บ เดี๋ยวดูเบื้องหน้าครับผม เก็บมาเหียน้อยครับ เก็บบ่หมดยา แต่แดดเปรี้ยงแล้ว ตื่นสวยแด่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามะเขือบ่ได้ปลูกหลายเนาะ ปลูกหน่อยเดียว เอาไว้ขายตามบ้าน
พ่อขา หนูไปเล่นขี้ตีนน่ะ
เอาไปขายตามบ้านนะครับ นี่
นี่ไง
อย่างที่ผมว่านะครับ บำรุงปุ๋ยนะครับ เอ้ย บำรุงรากนะครับ โดยการใช้ปุ๋ยสูตร 26 ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ตา
46 โอ้ย
46 เนาะ โอ้ย ว่าผิด ปุ๋ยสูตร 46 ตายูเรียกับสูตรเสมอ 15 ตากระต่าย เนี่ยครับผม ที่เป็นอย่างนี้นะ ใส่จิงลิงนะครับ อ่ะ เฮกองนึงแล้ว เดี๋ยวไปเก็บอีกก่อนนะ นี่ก็มาอัปโหลดให้ดูนะ เก็บอีก อย่าลืม อย่างที่ผมว่านะครับผม อย่าไปตัดทิ่มมัน แรกๆ เราปลูกมานะครับผม ต้นมะเขือนะครับ ปลูกมาซ้อนเช้ามันก็ออกดอกสังลังนะครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังมันหลายดอก พอว่ามันแก่โตมาประมาณ 2-3 เดือนไปแล้ว แก่โต 3 เดือนไปแล้ว แก่โตนี้ 3 เดือนกว่าก็เริ่มแก่โต เข้าเดือนที่ 4 ก็เริ่มอีสุกโทรมแล้ว เออ ค่อยเข้าแถวได้นะแม่
เข้าแถวกลางนะ มึงเอาที่ใส่ฮะ
เอาติ เริ่มทรุดโทรมแล้ว เราก็ต้องหาบำรุง อย่างที่ผมว่านะครับผม แล้วผลที่ได้มันก็อีออกดอกสังลัง ออกหมากสังลังอย่างนี้นะครับผม เออ บ่เชื่อลองไปเฮ็ดดูครับ พ่อแม่พี่น้อง เออ เฮ็ดดู หมากบ่ค่อยใหญ่ปานใด กะบ่ปิด ครับผม เวลาเก็บคุณแม่ว่าให้ส่องดูตะกล้องแหน่ ให้ส่องดูใต้ต้นแหน่เนาะ เนี่ย ส่องแล้วเราจะเห็นเนาะ <coughs> เนี่ยครับผม เห็นบ่ หมากกรอบกรอบ เออ
เจ้าหมา
เนี่ยครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษ FC หลายๆ คนนะครับ ที่ติดตาม แล้วบ่ค่อยได้อัพคลิปลง ในช่วงนี้หน้าร้อน งานแห่นาคเยอะ ผมก็ทำหน้าที่คือหากินหาอยู่หายากก็ไปขายไอติม บ่ค่อยได้อัปโหลดในสวนหลังบ้านให้ดูนะครับ การเกษตรนะ วันนี้ก็มีอัปโหลดมาให้ดูแล้วความรู้อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกไปว่าต้นมะเขือคันถ้าแก่ทรุดโทรม ใบเริ่มเหลือง ใบหงิก เราสามารถบำรุงรากได้โดยการใส่ปุ๋ย และก็ฉีดฮอร์โมน ที่บอกไปแล้วคือว่าใส่ปุ๋ยหยังก็บอกไปแล้ว นี่คือเป็นสูตรของผู้เฒ่านะครับ แล้วผลตอบรับที่ได้ออกมาก็มาถ่ายทอดให้ดู ก็คือถ่ายทำให้ดูก็คือว่าดอกมันสังลังอย่างเงี้ยนะครับผม เต็ม ออกดอกออกหมาก ติด แล้วบ่ใช่ว่าออกดอกก็ซื่อแล้วดอกมันอีหล่นโดยบ่ติดหมากลิ บ่ติดลูกลิ ติดลูกพร้อมนะครับผม ดอกขวัญก็เหนียว เราใส่ปุ๋ยไปบำรุงฉีดฮอร์โมนไปมันก็ขวัญก็เหนียวนะครับผมนะ คนกันนะขวัญบ่เหนียวนี่มันออกดอกไปมันก็หล่น บ่ติดหมากแน่ เนี่ย เก็บไปพ่อแม่พี่น้อง ดกจัง อันนี้ผมเก็บนี่ผมมาเก็บหย่อนนะครับเนี่ย เก็บคอยหย่อนไปนะ ครับผม ค่อยๆ หย่อนไป เนี่ย หมากบักไงบักไงวะ ใส่จิ้งลิ่งวะ ค่อยๆ หย่อนไปเนาะ ดูใต้ล่าง มาอัปโหลดให้ดูนะครับ ในช่วงยามประมาณ 2 โมงกว่าๆ แล้ว นี่เริ่มฮ้อนแล้ว เก็บสวยเด้อ บ่ปลูกบ่หลายครับผม ปลูกน้อย แต่คุณภาพนะ ใครปลูกหลายก็เอาวิธีนี้ไปใช้ให้ดู สำหรับคนที่มักปลูกมะเขือส่งตามท้องตลาด สำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเค บ่เป็นหยัง เนี่ย บ่ได้ว่ากัน แม่บอกคุณแม่ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังนั่นบ่
คนที่บ่รู้
อันนี้สำหรับมือใหม่ คนที่เริ่มปลูก อย่าไปคิดว่า เอ้ย 3 เดือนแล้วต้นเริ่มแก่ ตัดทิ่มได้แล้ว โอ้ย อย่าไปตัดมันครับ นี่นะครับ เข้า 5 เดือนแล้วเนี่ย เบิ่งเอาไว้ <laughs> ต้นแก่ก็บำรุงเรื่อย เห็นบ่ครับ ป่านสาวๆ ก็เนาะ มา
ประคองตัวได้บางทีเป็นปีเขาก็เสีย
เห็นไหม คุณแม่ว่าประคองตัวได้นะครับ บำรุงไปเลยนะ เป็นปีนะครับ เออ อย่าว่านะครับ บ่แม่นของเล่นๆ บ่ได้ปลูกเสียเวลานะ แต่ว่าเหมือนกับต้นถั่วนะครับ ต้นถั่วนั้นมีระยะเวลานะครับ อายุมัน บำรุงเต็มที่ก็ได้ประมาณแค่ 15 มื้อนะครับผม พอครบเดือนมันก็เริ่มร่อยหรอลงแล้วครับผม นะ เริ่มแก่แล้ว บำรุงเด็กก็บ่ขึ้นนะครับ พอครบอายุขัยมันแล้ว แค่ต่อได้แค่ประมาณ 15 มื้อ หรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับผม ให้มันออกดอกอีกอะนะ แต่ต้นมะเขือนี้ โทษทีครับ นะ อายุเยอะ บำรุง รู้จักบำรุง รู้ฉีดฮอร์โมนมันนะครับ มันก็สามารถออกลูกออกผลให้เราเก็บโดนๆ นะครับผม นะ เออ แล้วอย่าถามว่าใส่ปุ๋ยสูตร 46 ยี่ห้ออื่นได้บ่แม่ ฮะ ใส่ปุ๋ยสูตร 46 ยี่ห้ออื่นก็ได้เหมือนกัน แต่บ่รู้ว่ามันอีออกดกแบบนี้บ่ <laughs> เออ นะ หรือว่าปุ๋ยสูตรเสมอ ตรากระต่าย หรือว่าบ่แม่นตรากระต่าย ยี่ห้ออื่นได้บ่ สูตรเสมอ แต่ก็ได้ แต่ก็บ่รู้ว่ามันอีออกดกแบบนี้บ่ <laughs> อันนี้บอกไปแล้วครับผม เออ บอกไปแล้ว เห็นบ่ เก็บบ่ออกบ่เข้านะครับ เก็บวกไปวกมา อยู่บนที่เดิม เก็บบ่ออกบ่เข้า ผมก็เว้าไปพร้อม เนี่ย ใส่จิ้งลิ่งอะ เก็บบ่ออกบ่เข้าอีหลีนะครับเนี่ย เอา โอ้ เมื่อย มือเดียวครับ โอ้ ดกคักดกแท้ ดกบ่ล้ำบ่เหลือ ดกจนขี้คร้านเก็บ <laughs> ถ้าคนที่ปลูกเยอะๆ นะครับผมนะ เรื่องที่สำคัญก็คือ บำรุงต้นหรือบำรุงรากหรือฉีดฮอร์โมน และเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการป้องกันแมลงนะ บ่ใช่ว่าแต่บำรุงอย่างเดียว บ่ป้องกันแมลงนะ ตัวยาป้องกันส่วนมากมันจะเป็น ต้นมันแก่เข้า มันจะมีเพลี้ย เพลี้ยขาว พวกเพลี้ยนะครับผม สารพัดเพลี้ยละ นี่มันจะเฮ็ดให้ใบมันฟก คด เรียกยังไงล่ะ ย่อลง ใบย่อใบกูด เพลี้ยลง นี่แหละครับ หรือหนอนลง นี่แหละครับ อย่ามัวแต่บำรุง วิธีป้องกันพร้อม วิธีป้องกันพวกอันบ่ให้มะเขือได้รับผลอันกระทบจากพวกแมลงศัตรูพืชอันอย่างนี้ครับผม นะ อันนี้ก็บอกไปแล้วนะ ควบคู่ไปพร้อม อย่าบำรุงอย่างเดียว ให้ป้องกันพร้อมนะ พวกเนี้ยมันจะออกยามเมื่อคืน เห็นบ่เนี่ยครับ มันจะเจาะกินแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ยครับ มันสิออกยามเมื่อคืน <coughs> ออกยามเมื่อคืน แล้วก็พวกผีเสื้อ พวกหนอนเนี้ยนะ ออกยามเมื่อคืน เฮ็ดให้ผลผลิตของเราเสียหาย เจาะชอนไชจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่ง ขยายพันธุ์เร็วอีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอย่ามัวแต่บำรุงอย่างเดียว วิธีป้องกันแมลงนะครับ ศัตรูพืช <coughs> อ่ะ นี่ก็แดดส่องเปรี้ยงๆ แล้ว คุณแม่เก็บไปถึงใดนะ บ่ร่อนจักเทื่อแฮะ
เอ้า บ่ทันได้ไปเทื่อเนาะ
เออ เก็บบ่เข้าก็
บ่ทันได้ไปเทื่อ
โอ้ เก็บ
หาย
อัน มันดก เก็บบ่ออกบ่เข้าที โอ้ ไปหน้าหลายหลังจักเทื่อ โอ้ย
อ้อมแอ้มอยู่ตรงนี้น่ะ
นั่นน่ะ โอ้ย เก็บไปข้างหน้าแล้วก็วกมาข้างหลังอีก เอาเบิ่งดีๆ ดิครับผม นะ เบิ่งดีๆ นะครับ ผมก็เบิ่งดีๆ นะ ผมก็วก เว้าแต่ผู้เฒ่านะ ก็ผมก็วกไปวกมาเหมือนกันนะเนี่ย วกไปหน้าปาหลังอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออ บอกไปหน้าไปหลัง อ่ะ อึ๊บ นะครับ อันนี้ที่ว่าผมเดินเก็บต้นหุ่นแน่ เก็บตีนทีเนี่ย ผมเลือกนะครับ ที่จริงมันดกนะครับนะ ดกคุก ดกมากเลยนะครับผม ดกนะ ผมจะบอกไว้ให้ ว่ามันดกครับ ต้นหนึ่งมันดก แต่หมากมันน้อยอยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกเก็บเอานะครับ วกไปทางต้นหุ่นแน่ หาส่องเบิ่งดีๆ นะครับ ต้นที่หมากใหญ่ก็นะครับผม บ่ใช่ว่าอีเก็บเบิดนะครับผม นะ คันถ้าเก็บอีหลีมันใหญ่ส่ำกันแล้ว ไปแล้วต้นหนึ่งนะ ออกตัวร่อนนะครับ เก็บแซงนะ นะ โอ้ย เมื่อยนะ ผม เออ หัว เห็นบ่เนี่ย เก็บไปแล้วยังมาย้อนเก็บอีกเนี่ย เออ เอา นะ ผมก็ว่าเบิ่งดีแล้ว ต้นหนึ่งมันดก แต่ว่าหมากมันน้อยนะครับ เราก็หย่อนอันใหญ่ไป หมากใหญ่ไป เข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะ เนี่ย เอา โอเค ผลสุดท้ายนี้นะครับ นะ อันมื้อนี้ก็มาอัปโหลดคลิปให้ดู การที่เราได้เก็บมะเขือระยะยาวโดยการบำรุงต้นมะเขือนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันพวกศัตรูพืชนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราเอาปุ๋ยอะหยังบำรุงแด่นะครับ อันดับแรกที่ว่าเราจะบำรุงราก เพิ่มหมาก เพิ่มผลผลิต เพิ่มให้ต้นมะเขือเราออกดอกออกผลให้เรา ก็คือบำรุงด้วยปุ๋ย ปุ๋ยสูตร 46 ตรายูเรีย แล้วก็สูตรเสมอ 15 ตรากระต่าย แต่ถามว่าบ่เอายูเรียได้บ่ บ่เอาตรากระต่ายได้บ่ เอายี่ห้ออื่น แต่ว่าสูตรเหมือนกัน แต่ก็บ่รู้ว่ามันอีออกเหมือนกันบ่นะ แต่ผมใช้แบบนี้นะครับ ของยี่ห้อนี้ แล้วก็วิธีป้องกันก็ใส่ปุ๋ยเสร็จ แล้วก็ยังฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนเสร็จ แล้วก็เราก็ป้องกันนะครับ บ่ให้แมลงมาเจาะข่วนดอก หรือมาเจาะหมากเขือนะครับ ก็หาตัวยาป้องกันไว้นะครับผม นะ ฉีดตอนใดดีครับผม แล้วแต่ คันถ้าต้นหมากนะครับ จะฉีดตอนประมาณจัก 5 โมงกว่าๆ เพราะว่าพวกนี้มันอีออกเมื่อคืนนะ แล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกว่าต้นมะเขือที่ปลูกมาได้ระยะหนึ่งแล้วต้นแก่อย่าฟ้าวตัดถิ้มนะครับ นะ เราสามารถบำรุงได้ สามารถขุนมันขึ้นได้นะครับผม นะ คันถ้าคนใดว่าขุนเต็มที่แล้ว บ่ขึ้นแล้วก็ อ่ะ นะครับผม คันต้นมันโทรมปานนั้นก็ตัดถิ้มโลด แต่อันนี้ของผมได้ประมาณนะ 4 เดือนกว่า 5 เดือนแล้วนะ ปกติว่าเต็มที่ของผลผลิตอันพวกต้นมะเขือนี่ก็ให้อยู่ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ นะครับ แต่ที่แท้จริงคันถ้าเราบำรุงนะครับ มันอยู่ได้นานกว่านั้นนะครับผม นะ เป็นปีนะครับผม นะ มื้อนี้ก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับเนี่ย เลาะเก็บย้อนซ้ายย้อนขวานะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งมันก็ดกนะครับ แต่ว่ามันเป็นหมากน้อย เราเลาะเก็บหมากใหญ่ๆ นะครับ เล็มหมากใหญ่ๆ ไปขาย โอเคนะครับผม มื้อนี้ก็มาอัปโหลดให้ความรู้เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็ดูเอานะครับผม บ่ว่าปลูกหลายปลูกน้อยก็เฮ็ดตามที่ผมว่านี่นะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมป้องกันนะครับ ป้องกันพวกศัตรูพืชก็คือพวกแมลงพวกหยังนะครับผมนะ ป้องกันควบคู่ไปพร้อมกับการใส่ปุ๋ยบำรุงรากแค่นั้นนะครับผม โอเคครับ ก็มีส่ำนี้นะครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม เก็บต่อครับ โห แดดฮ้อนแล้ว